ซุปตาสาวเคลียร์สัญญาค่ายห้ามมีแฟน เจ็ด ปี ยันคบได้ทุกเพศไม่ติด นางงามมหาชนอิงฟ้าวราหะที่วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องสัญญาและการมีแฟนผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ในข้อสัญญา เจ็ด ปีห้ามมีแฟนจริงไหม เขาก็มองในเชิงธุรกิจที่มองเหมือนเด็กคนหนึ่งที่อยากให้เราไปได้ไกล เขามองว่าการมีแฟนทำให้เราอยู่ในวงการได้ไม่นาน หรือเสียสมาธิในการทำงานหนูก็ไม่ได้รับปากว่าจะทำได้ เจ็ด ปีอยู่แล้ว เพราะมันเป็นไปได้ยาก คนเราบางทีใช้ชีวิตก็ต้องดำเนินไปด้วยความรักอยู่แล้ว แต่ณทุกวันนี้ก็ยังโฟกัสกับงาน ในหนึ่งวัน เวลาได้นอนคือน้อยแล้ว ตอนนี้เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร สิ่งที่เขาต้องการ แต่ถ้าต่อไป สามสิบ อัพไปแล้ว เราก็อยากมีใครสักคน แล้วอยากทำงานไปด้วย อันนั้นเราก็ต้องพิจารณาอีกที ตอนนี้เหลืออีก ห้า ปี ทุกวันนี้ทำงานก็แทบไม่ได้เช็คข้อความในโซเชียลจะได้เจอเฉพาะคนทำงานที่เราเจอกันจริงๆ มีคนมาจีบไหม ไม่มีเลยค่ะ เขากลัวด้วยมั้ง ห้าปีก็นานจะครองโสดได้ครบเทอมไหม ไม่ครบหรอกค่ะ เป็นไปได้ยาก หนู สามสิบห้า ตามหลักของผู้หญิง น่าจะเป็นไปได้ยาก ยิ่งเราทำงานเยอะ เรายิ่งต้องการกำลังใจ ต้องการความรัก แต่ณตอนนี้ด้วยความที่เรายังมีกำลังใจจากแฟนคลับมากมาย เราไม่ต้องไปโหยหาที่ไหน ได้จากพวกเขาก็อิ่มแล้ว ก็ยังไม่ได้ซีเรียสอะไรตรงนั้น อยากส่งเมสเสจอะไรถึงบอสให้เป็นเรื่องธรรมชาติแล้วกัน ณ ตอนนี้เราทำหน้าที่ของเราเป็นอิงฟ้า มีแกรนให้เต็มที่ที่สุด เท่าที่เราจะทำได้ อยากเป็นกำลังใจให้กันดีกว่า อยู่กันด้วยความอบอุ่นและความรักแบบนี้ตลอดไป เพราะเขาพูดและทำทุกอย่างด้วยความรักและห่วงเรา ยังยืนยันกับคำว่า แอล จี บี ที ยืนยันค่ะ หนูก็คบได้ทุกเพศแหละ อยู่ที่ความสบายใจ เข้าใจ ยิ่งอยู่ตรงนี้ด้วย ความเข้าใจก็เป็น number one เลย ที่ผ่านมาคบหลากหลายแล้ว ทั้งเรื่องหน้าตา ฐานะ หรือเพศ สุดท้ายแล้วผู้หญิงเราก็ต้องการความสบายใจ อยู่ด้วยแล้วแฮปปี้ ไม่สร้างความหนักใจให้เราก็พอแล้ว